จบแสงของมหาเทพ เนมาเก่งไหมพี่เก่งครับเล่นมาแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูกระชากโคตรมันจบ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็คเขียวหลายคนอาจจะมองแพ็คเขียวเป็นแพ็คที่แบบไม่น่าสนใจเพราะว่าไปสนใจเนมานะครับแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ meta กว่าเนมาเยอะมากๆครับเพราะว่าเขาคือ Antony สองพันแปด skill พิเศษ Blitz Curler Phenomenal Finishing Phenomenal Pass Momentum Dribbling นะครับ Bullet Header คือพี่เขามีในตัวเดียวหมดเป็นตัวที่มีค่าพลังเวอร์ที่สุดในเกมนะครับเล่นจริงเก่งสุดๆครับไม่ได้อวยอันนี้ไม่ได้อวยนะครับค่าพลังด้านนอกแสดงเก้าสิบสามด้านในแสดงสาม สี่ ห้าร้อยกว่า ผู้ครองสิทธิ์ทุก skill ไม่ว่าจะเป็น skill ใหม่ skill เก่าพี่เขามีหมด ลั่น Antony จงสถิต อยู่กับ ไอ ดี น้องแม็กลั่นไป จบ จบแสงของมหาเทพ เนมาเก่งไหมพี่เก่งครับเล่นมาแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูกระชากโคตรมันจบ หุ้ย กูขอ Antony กูได้มามูดอุ้ย อุ้ย มือทองว่ะ อุ้ย ขอ Antony ได้มามูดไอ้แม็กยิ้มหวานแล้วไอ้แม็กยิ้มหวานได้มามูดไปกระชากริมเส้นแฮตทริกมามูดแฮตทริก รีวิวเนมาหน่อยได้ครับเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้ตามจริงคลิปเสร็จแล้วนะแต่จะลงให้พรุ่งนี้เพราะว่า วันนี้พี่ลงคลิปเยอะแล้วเดี๋ยวลงรีวิวโค้ด อ่า คอมพานีให้ด้วย ระหว่างคอมพานีกับเนมาอยากให้ลงอันไหนก่อน ลั่นลั่นไป Antony ลีโอเนล Antony จัดจัด ใคร มึงใคร ฮาโตะ ฮาโตะชื่อแม่ง เนมาครับจัดไปเดี๋ยวลงเนมาให้ก่อนก็ได้ โอ้โหสองตัวแรก มือทองไหมเนมาอัพไงครับหน้าช่องครับ ขอดีๆ ขอดีๆขอดีๆ Antony ไอ้เหี้ยถ้าได้ไม่ได้ Antony เนี่ยเสียใจกว่าเปิดเนมาเหมาแพ็คนะไม่ได้นี่คือโคตรเสียใจดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาฝากติดตามหน่อยครับทุกคน โอ้แม่งหายากว่ะ เลจัด โคตรเลอ่ะ Antony โคตรเลอ่ะ เลเกิน พอพอพอประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์